กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตู้เกมอยู่ผมนะ วันพีซใหม่ มา store ไทยกับค่ายใหม่นะก็เคยเปิด store ไทยแล้วมั้งค่ายนี้นะแต่อันนี้มาแล้วก็น่าแจกเยอะด้วยนะ ก็ใครคิดถึงอยากเล่นก็จัดไปได้เลยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสดปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire เอามีโปรโมชั่นทุกวันของใครต้องได้ Genshin Impact มีหมดนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยมาแล้วครับผมโปรโมชั่นของร้านเรานะดากอนลาจ้ารีลิสนะ แพ็คฝั่งขวานี่ดูตามนี้เลยนะแพ็คใหญ่ 3,700 ลดเหลือ 2,600 เองนะแล้วก็รับเติมทุกแพ็คนะเติมด้วย Gmail กับ A นะ A แดงของทางเกมเขาอะเนาะ เติมง่ายเติมสะดวกเติมปลอดภัยลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยไม่มีการ refund ปลอดภัย100%แน่นอนนะครับต้อง Over Top Up นะ กว่าจะมาพวกรอเติมกันหมดแล้ว <laughs> ไปดู gameplay นะ เนี่ย ภาพปรับให้สุดเลยจะสวยแบบนี้เลยนะแล้วก็ น่าจะเป็นค่ายใหม่ด้วยแหละนะผมเห็น ค่ายใหม่ เซิร์ฟใหม่นะ เซิร์ฟน้อยนึง แต่ว่าหลังจากลงคลิปแล้วจะ เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เรามาดูโค้ดด้วยนะมีโค้ดด้วยนะโค้ดก็ใส่ง่าย เวอร์ชันนี้ก็สวยนะครับภาพดี ใครไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้ก็ลองดูนะออกจากกึ่งกึ่ง 2.5D เนาะ หรือ 3 ก็ไม่รู้นะ เอาให้จบด่านแรกไปเลยครับผมพับจอได้ด้วยนะ นี่อาจจะมีตัวแปลกๆหลายตัวอยู่นะผม ไอตัวแจกนี่ยิงหมู่เลยผม นี่พับจอก็กดตรงนี้พับได้นะ เนี่ยเป็นไงผมว่าภาพสวยเวอร์ชันนี้ store ไทยเติมได้เนี่ยอย่าลบเกมทิ้งนะครับผมเดี๋ยวหาเกมไม่เจอนะ อันนี้ค่ายใหม่มาบุก store ไทยอีกแล้วครับท่าน เผื่อคนอยากเล่นหา ไม่เจอก็นี่นะครับนี่ซาโบนะฮะ นี่วันพีชร่างเติมตังค์นะฮะใช่ไหม พระเอกร่างไซบอร์กนี่นะตัวนี้แหละ เท่ไหม <laughs> ใครหาได้โคตรเก่งเลยตัวนี้ ตามนี้เลยนะ นี่ฮะ 9.99 นะรับไปเลย ของแท้นะ ด่าน 11 เฮ้ย พับจอไปดูของก่อนนะ ระบบอะไรยังไม่เปิดเนาะประมาณนี้ นี่ฮะรับซองจดหมาย ไม่มีอะไรเลยวะ <laughs> เดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดก่อนนะผม นี่ Exchange Code กราฟิกปรับให้สุดเลยนะผม เซฟไว้นะ อันนี้มีเติมเนาะครั้งแรก อันนี้0นี้เอาเพชรไปซื้อนะครับผม ใบกระชา กระชาเกมนี้มันจะไม่เหมือนใครมัน <laughs> ยิงลูกระเบิดนะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ รับทั้งหมดพอจะซื้อ ไม่ใช่หรอกผมจะเอาเพชรไปซื้อใบกระชาลุ้นเปิดกระชาเนี่ย ได้นี่ นี่ครับ ซื้อใบตรงนี้ดีกว่า นี่ครับขวดตรงนี้900ได้5ใบ อ่ะใส่โค้ดก่อนดีกว่านั่นเดี๋ยวมันจะช้า โค้ดตอนนี้มีอยู่แค่3โค้ดเองนะครับผม ต้องคอยดูเพจมาเรื่อยๆก็ใส่ง่ายครับ667788ย้ำนะสโตร์ไทยนะมาใหม่ ค่ายใหม่ อ่ะ เจอแล้ว เนี่ยโอ้โห20 ใบ โอ้ไม่น่ารีบซื้อแพ็คตะกี้เลย ซื้อแพ็คใหญ่ดีกว่านะครับผม ก็เพจมันแจกด้วย30 ใบแจกเศษด้วยโอ้โหแจกเยอะนะเนี่ยค่ายนี้ โอเคทั้งหมดนะพอสมควร ก็เปิดกระชางนี้นะ45 ใบเพราะเราซื้อมา5 ใบ โอ้โห2ตัวในโลเดียวกัน โอ้โหแต่มัน5 ดาว5 ดาวปลอมนะเนี่ย อันนี้5 ดาวแท้มี4 skill นะผม ซ้ำ เวรกรรม โอ้โห โอ้เหลือเชื่อนะฮะ โอ้อย่างนี้ต้องรีครับผม รีทิ้งเลย ซื้อแพ็คเนี่ยจะได้อีก900เนาะเอาไปซื้อแพ็ค อันนั้นดีกว่าใหญ่ดีกว่า โอ้เค็มปีแล้วท่าน อันนี้น่าจะเป็น limited มั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหโชคร้ายใช่ไหมผมเดี๋ยวมาดูเศษในกระเป๋าดีกว่านะฮะ แจกอะไรนะ มาลุ้นเศษกระเป๋าดีกว่า เนี่ยอันนี้แหละถ้าไม่ได้ก็ต้องรีเลยครับผม จบ รีก็ง่ายๆครับ ใช้ Gmail หรือไม่ก็ ล็อกอินของเกมมันนั่นแหละ ดูดิฮะแม่งโคตรเกลือเลยผม <laughs> เหลือจะเชื่อนะฮะ โอ้ได้ตัวม่วง เปิดทีละใบก็ยังเกลือนะฮะโอ้โหเกมนี้ผมเละเลย <laughs> เค็มปีนะฮะ ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะ ค่ายนี้ก็ไม่ธรรมดามีกิวด้วยนะ นี่ผมได้ตัวนี้มาทำดาว เฮ้ยจะเป็นลมนะ อัพขั้นไป skill เปิดนะ กลายเป็นตัวแบกไปแล้วตัวนี้ <laughs> นี่ star ดาวนะครับผมต้องมีตัวมันเองแล้วก็มีตัวนี้แล้วก็มีเงื่อนไขเยอะอยู่นะฮะทำดาว นี่ก็ประมาณนี้ฮะ ค่ายใหม่ใครคิดถึง จัดไปได้เลย ก็แรงนะตีหมู่แต่ว่ามันไม่ใช่ตัว top ไง นี่ รับของไปนะผม มีอู่ต่อเรือด้วยนะก็ไม่ธรรมดา <laughs> ค่ายรูปผสมเนี่ย ไม่รู้ค่ายเลยนะดูตอนดาวน์โหลดดูเอานะฮะ แต่ว่าเป็นค่ายใหม่ น่าจะค่ายใหม่เลย รีง่ายนะโค้ดแจกเยอะนะครับรีไวด้วยนะฮะ ก็รีเอา สมัคร ถ้าไม่เมลปลอมก็ สมัครของเกมนี้เรื่อยๆนะครับล็อกเอาออก แค่นั้นเองเหมือนเกมทั่วๆไปที่ผมเคยพาเล่นนะ เอาอันนี้แหละตัวแจกเนี่ยเป็นตัวแบกนะหัวไฟ แรงดี นี่อารีนาเปิดแล้วนะแป๊บเดียว เท่านั้น โหมดเยอะเกมนี้ไม่ต้องห่วงเลยน่าเล่นอยู่ ก็เพลินแหละนะครับภาพสวย ก็มีแจก7วันนู่นนี่นั่น benefit นะฮะ นี่โอ้โหมีแต่เพชรของขวัญ เศษได้แน่นะเศษ แดงนะครับผมได้1ตัวนะครับ CM มก็เติมเนาะ นี่ก็มีของฟรีด้วยนะฮะ ก็ถือว่าแจก รวมๆมาเยอะอยู่นะค่ายนี้ อ๋อมีต่อยด้วยนี่หว่า เวอร์ชันไหนมันคุยกับหมาได้อันนี้มันคุยไม่ได้วะ มันเหมือนในเวอร์ชันนั้นน่ะที่เป็นคุยกับหมาได้ อันนี้คุยกับหมาไม่ได้นะปกติต้องคุยได้ดิ นี่ก็เป็นร้านค้านะ นามินะฮะ ซื้อได้นะ ก็ลองมาเล่นดูนะฮะ ใครเคยเล่นแล้วหรือใครไม่เคยเล่นก็จัดไปนะฮะ ผมบอกเวอร์ชันนี้สนุก แต่รู้สึกว่า ทำไม rate มันเค็มๆไม่รู้ <laughs> นี่ไง5ใบ ผมว่า rate มันเค็มๆนะ ขออีกสักทีดิ ขาดใจเลื่อน ทีละลูกเลยเรา 1ใบ 2ใบ 3ใบ 4ใบ 5ใบ 6ใบ เพชร 7ใบ ได้ตัวนี้มากูจะเป็นลม <laughs> อะไรครับเนี่ยนะฮะ โอ้โหเหลือเชื่อนะครับ จัดไม่ถูกเลยแต่ละตัวเค็มปีเลย โอ้โห คือใครวะ บางตัวไม่เคยเห็นนะเนี่ย มา5ดาวเฉย บางตัวก็เป็นอะไรนะต้องสี่ skill นะ เนี่ยได้โซโลสักตัวนึงก็จะไม่เป็นไรนะอันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ก็ลองเล่นดูนะครับผมค่ายใหม่เอามาฝากกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม